สวัสดีค่ะ เจอกับเบนอีกแล้วนะคะเบน is day and tarot นะคะ วันของเบนแล้วก็ทาโร่นั่นเองนะคะ วันนี้เบนก็วันของเบนเบนก็มากับทาโร่อีกแล้ว EP ที่ 4 แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเบนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเบนด้วยนะคะ มีหลายเรื่องราวมากเลยจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนมือใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นนะคะเรามาเริ่มกันที่นี่แหละนะคะ บุคคลในไพ่คือเทพองค์ใดในตำนานเทพนิยายกรีกนะคะเนาะค่ะเข้าเรื่องของเรานะคะอ๋อต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าความหมายของไพ่เบนจะสอดแทรกให้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเบนเชื่อว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านทำไว้แล้วนะคะทำไว้เยอะแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปเรียนรู้ได้จากอาจารย์หลาย ๆ ท่าน คือเราเรียนรู้เยอะ ๆ ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าความหมายของไพ่มันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้เบนจะมาในหัวข้อคือบุคคลในไพ่เป็นใครนะคะ เป็นเทพองค์ใดที่เขาอ้างอิงมาจากเทพนิยายกรีกนั่นเองนะคะ ในส่วน The Empress นะคะก็เป็นเทพองค์ใดนะคะ The Empress ถูกอ้างอิงมาจากเทพเทพีดีมิเตอร์นะคะ เป็นเทพีแห่งธัญพืชหรือเทพีแห่งการเกษตรนั่นเองของชาวกรีกเขาจะเคารพมากเลยนะคะ เพราะว่า เทพีดิมิเตอร์นะเป็นเทพีที่ ช่วยเหลือ ในการเก็บเกี่ยวให้ผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการแบบว่าอะไรนะ เหมือนบ้านเราถ้าบ้านเราก็พระแม่โพธิ์ศพใช่ไหมมีการแบบว่าบูชาอะไรเงี้ยเวลาจะเก็บเกี่ยวเวลาจะลงพืชผลอะไรอย่างเงี้ยก็เปรียบบ้านเราก็เหมือนพระแม่โพธิ์ศพอะไรประมาณนี้ นั่นแหละค่ะนะคะ ในเทพนิยายกรีกหรือชาวกรีกเขาก็จะเคารพนับถือเทพีดิมิเตอร์ว่าเป็นเทพีแห่งการเก็บเกี่ยวถ้าอะไรเงี้ยนางก็จะช่วยเหลือในเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ให้อุดมสมบูรณ์ช่วยเหลือในการเก็บเกี่ยวช่วยเหลือเกษตรกรอะไรประมาณนี้ คือเป็นผู้ให้อ่ะนะเป็นผู้ให้นะคะ แล้วนางเป็นใครมาจากไหนนะคะ เทพีดิมิเตอร์นะคะ ก็เป็นพี่สาวเทพเจ้าซุสนั่นเองนะคะ คุณไหมคะเทพเจ้าซุสนะ ถ้าใครที่ดูเป็นมาตั้งแต่ EP แรกๆ ตั้งแต่ The Fool The Magician แล้วก็มาถึง The High Priestess นะคะ ก็จะรู้ว่าเทพเจ้าซุสเนี่ยเป็นพระบิดาของทั้ง 3 พระองค์นะนะ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณแม่ค่ะนะคะ นี่คือคุณแม่นั่นเองนะคะดิมิเตอร์นะคะเป็นเทพีแห่งการเกษตรหรือเทพีแห่งธัญพืชนะคะของชาวกรีกเขานะคะ เป็นพี่สาวเทพเจ้าซุสในขณะเดียวกันก็เป็นภรรยาของเทพเจ้าซุสด้วย เอ๊ะ เป็นพี่สาวแล้วมาเป็นภรรยาได้ยังไงอะไรเงี้ย ตามตำนานของเทพเจ้ากรีกนะทุกคนคือพี่น้องสามารถที่จะแบบมันเป็นเรื่องปกติของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ พี่น้องสามารถที่จะแบบมีอะไรหรือแบบเป็นสามีภรรยากันได้นั่นเองนะคะ แต่ถามว่าดิมิเตอร์ ยินยอมหรออะไรเงี้ย ตามตำราบอกว่าดิมิเตอร์ไม่ได้ยินยอมเทพเจ้าซุสนะคะ แต่ด้วยนางเป็นคนสวย เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงาม เป็นคนที่แบบจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเข้าตาเทพเจ้าซุสก็คือแบบหลงรักเธอเข้าแล้วแม่ยาวยาย <laughs> ร้องเพลงให้เพื่อนฟังอีกแล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเบนถึงบอกว่ามาฟังเบนก็มาดูเบนก็เหมือนมาฟังเบนเล่านิทานแล้วกันเนาะ นะคะ เทพเจ้าซูสก็ตกหลงรักนางนะคะ แต่นางก็ไม่ยินยอมนะ นางก็แบบไม่ได้ชายตาแรเอาง่ายๆไม่ได้ชายตาแรนะคะ นางก็หนี สุด สุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงอะนะคะ แต่ความผิดพลาดของนางนะคะ ตามตำราบอกว่านางกลายร่างเป็นงูหนีเข้าพุ่มไม้นะคะ แต่ลืมไปว่าเทพเจ้าซุสนะคะ ก็สามารถที่จะกลายร่างแปลงกายได้เหมือนกันนะคะ เทพเจ้าซุสก็ไม่ยอมนะคะ ก็แปลงกายนะคะ แล้วก็ไปนั่นแหละตามไปเสพสมกับนางจนนางมีธิดานะคะ นางมีธิดาธิดาของนางคือใครนะคะ ก็คือเทพีเพอร์เซโฟเน่ คุณนะ คนที่ติดตามเบนใน EP ที่ผ่านมาก็จะคุ้นอยู่แล้วเนาะเทพีเพอร์เซโฟเน่นะคะ ก็เป็นเทพีแห่ง ฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ หรือว่าถูกอ้างอิงมาอยู่ในไพ่หมายเลข 2 ก็คือ The High Priestess นั่นเองนะคะ EP ที่แล้วเบนพูดถึงไปแล้วนะคะ นี่แหละคือคุณแม่ของเพอร์เซโฟเน่นะคะนะนางก็เป็นคุณแม่ของเพอร์เซโฟเน่นั่นเองนะคะ กับเทพเจ้าซุสนะคะ พอนางมีลูกนะคะ นางมีลูกนางก็หลงรักลูกลูกก็เหมือนแบบเป็นแก้วตาดวงใจเป็น จะเรียกว่าอะไรดีคะเป็นแสงสว่างให้กับนางนะคะ นางก็เลยลืมความโกรธก็คืออภัยให้เทพเจ้าซุสนะคะ ในการที่นางไม่ได้จะยินยอมนะแต่พอนางมีธิดาออกมาก็น่ารักสวยงามเทพเจ้าเพอร์เซโฟเน่ก็สวยนะก็สวยได้คุณแม่นี่แหละนะคะเนาะก็สวยนางก็เหมือนแบบลูกสาวธิดาก็เหมือนเทพเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับ ดิมิเตอร์นะคะดิมิเตอร์ก็เลยยกโทษอภัยให้เทพเจ้าซุสนั่นเองนะคะนะ นั่นแหละความเป็นไปเป็นมาของนาง นางก็คือเป็นแม่หลายๆคนนะคะ The Empress จักรพรรดินีนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าไพ่แม่นะคะ มีความเป็นคุณแม่นั่นเอง มีความใจดีนะคะ เกี่ยวพันกับไพ่ได้ยังไง นี่แหละค่ะ บุคลิกลักษณะของไพ่กับบุคลิกลักษณะของเทพนิยายเทพีดิมิเตอร์กับบุคลิกลักษณะของไพ่ ใครที่จับได้ไพ่ใบนี้จะสังเกตไหมคะ นักพยากรณ์จะบอกว่าบุคลิกลักษณะคนที่จับได้ไพ่ใบนี้ก็จะออกมาเป็นคนใจดี เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้อย่างเหลือเฟือเลยนะคะ มีความใจดีเป็นผู้ให้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่งอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ คือบั้นปลายชีวิตไม่ลำบากแน่นอน มีกินมีใช้นะคะ ถ้าผู้หญิงจับได้เนี่ยคือดวงคุณหญิงคุณนายเลย แต่ถ้าผู้ชายจับได้ก็แบบโอ้มีดวงนารีอุปถัมภ์หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าได้คู่ชีวิตที่แบบเป็นทั้งคุณแม่ เป็นทั้งภรรยาที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจับได้เนี่ยการที่เรารู้ตำราหรือว่ารู้ที่ไปที่มาของเทพที่เขาอ้างอิงมาอยู่ในไพ่ เราจะรู้ถึงบุคลิกลักษณะของไพ่แต่ละใบนั่นเองเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ The Empress ไพ่จักรพรรดินีก็คือความอุดมสมบูรณ์ ถ้าถามถึงงานถามถึงอาชีพการผลผลิตเกี่ยวกับการเกษตรจะดี หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ อุปกรณ์การเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับการเกษตรจะดี หรือถ้าไม่การเกษตรก็คือเป็นเจ้าของกิจการอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าThe Empress ก็เนี่ย เป็นเห็นไหมนางถือคทานะคะ เป็นผู้ที่มีอำนาจ มีความฉลาด มีความสามารถนั่นเองนะคะ มีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ก็เนี่ย นะคะ ถ้าบางคนจับได้ไพ่ใบนี้แล้วมี plan ที่จะ มีบุตรหรือมีลูกนะคะ ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้เลยค่ะว่าก็มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกได้สมดังใจนั่นเองเนาะนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็เกิดความมั่งคั่งเห็นไหมคะพืชพันธุ์เต็มเลย อย่างที่นั่งสังเกตไหมคะในไพ่แต่ละใบอ่ะก็จะมี The Empress นะคะที่มีที่นั่งมีเบาะรอง นั่นคือความร่ำรวยมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของนางนะถ้าจับได้ไพ่ใบนี้แล้วถามถึงการเงินก็อุดมสมบูรณ์ดีค่ะนะก็อุดมสมบูรณ์ดีถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครหรือติดขัดเรื่องการเงินที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยากจะขอความช่วยเหลือ ก็ต้องแนะนำว่าให้ขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงนะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือแก้ปัญหาเราได้ทุกอย่างคือไพ่ใบนี้เป็นผู้ให้อย่างเหลือเฟือ ให้ในที่นี้ไม่ใช่ว่าร่ำรวยทุกคนจะร่ำรวยนะบางคนมีร้อยล้านพันล้านก็ยังรู้สึกว่าตัวเองจนอยู่ก็มีบางคนมีหมื่นมีแสนบางคนไม่มีหนี้ก็ถือว่าเรารวยแล้ว แต่มันคือด้วยสัญชาตญาณของผู้ให้สัญชาตของความเป็นแม่ ให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนให้จนบางครั้งไม่ได้เนี่ยไพ่ใบเนี้ยบางทีความหมายของมันบวกๆนะคะ แต่เบนก็ยังมองว่ามันก็มีลบอยู่คือการให้คือให้บางครั้งให้จนไม่ได้มองถึงตัวเอง ไม่ได้คิดถึงตัวเองก็มีก็ต้องถ้าใครจับได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องเตือนเตือนกันหน่อยให้ก็ต้องคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องมองตัวเราเองด้วยนะคะเนาะสำหรับการเงินพูดไปแล้วสำหรับการงานก็นั่นแหละค่ะเกี่ยวกับการเกษตรอะไรอย่างนี้จะดีนะคะสำหรับความรักนะคะสำหรับความรักก็ต้องบอกว่า ถ้าจับได้ไพ่ใบเนี้ยถ้ามีคือความรักมันก็ถ้าเราเป็นผู้หญิงจับได้ผู้ชายก็อาจจะเข้าทางแม่จะได้ไม่ได้มีปัญหา แม่สามีกับลูกสะใภ้อะไรประมาณแม่ผัวลูกสะใภ้เนาะแต่ถ้าผู้ชายจับได้ก็นั่นแหละ คุณก็จะได้แบบทั้งแม่ทั้งอะไรเป็นแม่ที่ดีของลูกคุณอะไรประมาณ แต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าใช้หลักเมตตาใช้การคุยกันเอาใจใส่กันนะคะ ก็จะสามารถผ่านปัญหานั้นไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่น่าห่วง แต่อุดมสมบูรณ์มากก็ต้องระวังโรคอ้วนโรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออนี่แหละคือความหมายของไพ่คร่าวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเบนก็สอดแทรกให้นิดหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ EP นี้ฝากไว้แค่นี้ EP หน้ามาดู The Emperor กันนะคะ